ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับผม พามาดูวัยรุ่นบ้านเดือนะครับ นี่เลยโอ้ตัดยูคาแบกเอานะครับเพื่อน โน่นครับแบกมาจากโน่นครับ มานี่มานี่แล้วก็มานี่นะครับมาใส่รถอยู่นี่นะครับผม ได้มา4 คันแล้วนะครับมาเดี๋ยวพามาดูรถแต่ละคันนะครับตัวนี้RT 100 RT 100นะครับผม RT 100หางลิงนมนะครับ เดี๋ยวพามาดูแต่ละคัน โอ้มีสปริงด้วยนะครับ RT 100ตัวนี้น่าจะ เทเลอร์เขาน่าจะทำอยู่นะครับให้ช่างพีทำอยู่ มาตัวนี้น่าจะตันกว่านะครับเดี๋ยวใส่อีกนะถ้ายังไม่มืดนะครับเพราะว่า มากัน5 คันนะครับ ใส่ดูก่อนถ้าไม่มืดก็ใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ประมาณตันสอง น่าจะนะตัน2ตัน3ตัน5เหรอ ยันมา TF น่าจะ105หรือ115 115นะครับ ยันมา115ใส่ถัง 120นะครับโอ้ไม่เดิมนะเนี่ย วิน6 นิ้วนะครับ6 นิ้วสะพานเส้นเดียว หางบิ๊กกิ้วนะครับ หางบิ๊กกิ้ว นี่ โอ้ตัวนี้แตกไปไหนแล้วนะ แตกไปไหนนะครับ ตัวนี้ทำมาจากอู่ช่างพีเหมือนกันนะครับช่วงบนนะครับช่วงล่างเจ้าของทำเองนะ โอ้ เหล็ก ใช้ได้เลยเหล็กแบบนี้ ของผมต้องทำใหม่นะผมโดน ใส่ไปแล้วรถมัน โยกนะครับ เบี้ยวไปแล้วของผม โอ้ไม้กำลังสวยนะครับต้นกำลังพอดีนะครับ มาดูอีกคันหนึ่ง ตัวนี้ ET 95 up 120 120 Direct นะครับ หางบิ๊กคิวเทเลอร์เลดนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเอาไปขายเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูนะครับถ้าไม่มืด โอ้น่าจะตัน7ตัน8น่าจะได้นะครับ ดูอย่าง แกมเตี้ยนะครับ พอหรือยังพอน้องจรวดคันนั้น พอหรือยังคันนั้น
ได้เท่าไรแล้วบ่เนี่ย
<laughs> 2 ตันแล้ว ดูรถพนังจรวด
เราบ้างแล้ว
โอ้พอน้องจรวดใส่ท่อเดิมนะ ยันมา TF 115นะครับ เจ้าโลกนะครับ อัพ150 DI นะครับ หางกระทิงเหล็ก เหลือคันหนึ่งนะครับผม ยันมา ดูเหล็กหลบหมดแล้ว115หรือ105ไม่รู้นะครับเหล็กมันลบหมดแล้วนะครับ เหลือหนึ่งคันนะครับ
ไปดอกไม้เบอร์เราบุญหลังแบบเป็นหลัง เลยใช้นอนลึก
อืม
ว่าจ่อยช้ำแก้เล่า แต่แกร้อยสับเออ นี่แต่นี้ก็ไอ้เกิดเพื่อนนั่นนี่ เจ้าทำไมบึก ทำไมบึกอันนี้น้ำไปพอแหละ
ยืมเบิ้งไอ้ปีเฮ้ยยืมเบิ้งไอ้ปี
ไม่ขับ
ยืมเบิ้งไอ้
ไปเฮ้ยขับรถไปกับมาแล้วกำลังเจาะหนิง
กระไร
ตอนนาสวน
ไม่เลย
เริ่มสงสัยไปเลย
กี่ต้นแล้วพ่อน้องจรวดนี่ รถนี่
6 7หรือเปล่า
7ต้นบ่ ประมาณ6-7ต้นนะครับ 6-7ต้น2 ตันหน่อยๆ
4 5 16 ใจครับดิ